Daddy เอาต้นอะไรมา
ฮะ ต้นนี้คือต้นผักเชียงดา ต้องมีปลูกในบ้านสำหรับคนเป็นเบาหวานทุกบ้านครับผักเชียงดาเนี่ยส่งผลที่ดีมากๆครับเมื่อรับประทานสำหรับชาวเบาหวานครับเพราะว่าการที่เรานะเอาใบไม่ว่าจะกินนะ หรือว่าเอามาหมักเนี่ยเป็นชาดื่มนะครับดีต่อน้ำตาลชาวเบาหวานมากๆครับในผักเชียงดานะมีกรดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า gymnemic acid ครับเขานะจะไปทำงานกับต่อมนะครับการรับรู้รสหวานเนี่ยในปากในของเราเนี่ยต่ำลงแล้วก็ไม่มีอาการอยากรสหวานครับ 2. เมื่อดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยทำให้การดูดซึมน้ำตาลเนี่ยในร่างกายน้อยลงแล้วก็เพิ่มความสามารถในการทำงานของอินซูลินด้วยนะ 3. ลดความอ้วนครับเขาไปหลอกร่างกายว่ามีกลูโคสครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหิวก็จะลดลงครับความอยากอาหารก็ลดลงครับน้ำหนักก็เลยลดลงครับ 4. ป้องกันเรื่องโรคหัวใจครับแล้วก็สามารถเพิ่มนะไขมันดีแล้วก็ลดไขมันเลวได้ด้วยครับ
โอ้โห Daddy แล้วจาก5ใบแล้วกว่าจะปลูก
มันก็เพิ่งมีแค่5ใบมันจะรอดด้วยไหมเนี่ยงั้นเอางี้ daddy มีตัวช่วยครับ นี่เลยตัวช่วย daddy อย่างที่บอกไงใครนะไม่อยากเสียเวลา
ปลูกผักเชียงดากว่ามันจะโตกว่าจะเอามาต้มกว่าจะเอามาแปรรูป
นี่แหละฮะ Mind Kombucha ออกรสใหม่สูตรใหม่มาฆ่าน้ำตาลโดยเฉพาะเลยคือ คอมบูชากับผักเชียงดานี่เองอ่ะว่าแล้วนะเดี๋ยวก็มาแกะชิมกันเลยดีกว่าครับพวกนี้จะมีการหมักแล้วมีการเขาเรียกว่าเป็นตะกอนนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับก็เขย่าก่อนดื่มเขาเป็นสูตรแบบ concentrate นะ ไม่เปรี้ยวไม่แหลม smooth คือมันนัวมันแบบหอมแบบ เฮ้ยมันดีอ่ะวิธีการดื่มกินแบบ pure เลยก็ได้นะครับกินวันละ30มิลลิกรัมครับแล้วก็เวลากินนะกินก่อนมื้ออาหารทุกมื้อจะช่วยนะครับชะลอการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ถ้าใครอยากผสมนะผสมกับ daddy ครับผสมกับน้ำเปล่าน้ำแร่ครับหรือว่าโซดาก็ได้ครับ30 ml หรือว่า2ช้อนโต๊ะนี่เองครับอย่างนี้ฮะแล้วก็ผสมน้ำดื่มไปเลยอยากจะบอกว่า โอ้ย อร่อย Mind Kombucha Gymnema นี่นะคือชาหมักคอมบูชาผสมผักเชียงดาแบบเข้มข้นอันนี้นะคือเขาเป็นชาอาสัมกับชาเขียวอ่ะเอามาเขาเรียกว่ามาหมักกลายเป็นคอมบูชาเกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปแล้วอ่ะประโยชน์ของคอมบูชาเนี่ยดีกับชาวเบาหวานเนี่ยหรือว่าลดน้ำตาลได้ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าในคอมบูชานะเวลาหมักแล้วเนี่ยมันจะมีกรดตัวนึงที่ชื่อว่า acetic acid ครับเขามีส่วนช่วยในการลดน้ำตาลครับแล้วก็พวกไขมันได้ดีอยู่แล้วมิหนำซ้ำนะในคอมบูชาเขาจะมีสารที่ชื่อว่า DSL แล้วก็ glucuronic ครับไอ้เจ้าสารพวกนี้มันมีผลเรื่องเกี่ยวกับการล้างสารพิษในตับด้วยนะครับนี่ผักเชียงดาเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการลดน้ำตาลได้ลงไปอีกครับเพราะฉะนั้นมาผนวกรวมกันเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วมีฮาลาลนะครับแล้วก็มีอย.เนี่ยเรียบร้อยนะครับ 0% น้ำตาลครับเพื่อนๆเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่ได้วางขายตาม shelf ครับ daddy ลองก่อนเลยคนแรกน่าจะคนแรกๆในประเทศไทยเลยตอนนี้ แด๊ดดี้เป็นเจ้าแรกแล้วมาบอกชาวเบาหวานก่อนใครเพื่อนเลยครับมาเป็นคนแรกในประเทศไทยด้วยกันไหมด้วยการที่จิ้มที่ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้เลยครับปกติครับ1ขวด250 บาทครับตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษการเปิดตัวนะครับเหลือราคา199 บาทครับ1ขวดครับยังไม่พอครับถ้าเกิดว่าซื้อ2ขวดนะครับแถมฟรีไปเลยอีก1ขวดครับปกติเนี่ยราคา750 บาทเอาไปเลย500 บาทครับที่สำคัญนะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ครับเพื่อนๆสามารถกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับและสุขภาพที่ดีน้ำตาลที่ดีนะครับจะส่งตรงถึงหน้าบ้านเพื่อนครับ